มาดูครับรถกู้ภัยครับเพิ่งทำเสร็จครับ แน่สว่างแล้วครับ นี่ครับไฟผมติดหน้าครับ น้องก็สั่งมาให้สองร้อยกว่าบาทครับ แล้วก็ต่อสายรอลงมานี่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  มันเป็นชุดสำเร็จรูปนะครับ โอ้ย นี่ครับ ข้างหลังก็มีครับ ตัวบางโคนครับร้อยสิบไอครับ ครับมากดปุ่มดูกันครับ นี่ครับ เอา อ่าเอ้ยอย่างงามครับ ครับ ทำแบบไม่เกะกะอะไรครับไม่ต้องดัดแปลงรถเจาะ เจาะใส่สายรัดเลยครับ ครับ มีเบอร์สิบไอนะครับ เคลื่อนที่เร็ว แต่เครื่องยังไม่ทำไม่เร็วเลยครับ เพิ่งได้รถมาครับ โอเค เพื่อจะช่วย เหลือครับให้แสงสว่างครับ โอ้อย่างสวยเลยครับ ปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บเลย โอเคครับ